สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Siren Head Field ซึ่งคลิปนี้ก็เป็น part ที่ สอง แล้วนะครับ โอเคมา แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ สอง แล้วนะครับ Day two Wake up your parents มา let's go อะไรเนี่ย Wake up Matt คือผมไม่แน่ใจนะครับว่า Matt นี่มันเป็นชื่อตัวละครของเราหรือเปล่านะ อืม เหมือนจะเป็นเตียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เตียงผ่าตัดหรือเปล่า <laughs> โอเค let's go เอ่อมีอะไรให้เราเก็บไหม ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาของข้างล่างดูนะครับ เผื่อมันจะมีอะไรให้เรา อืม มีอะไรหรือเปล่านะ ชั้นหนังสือ โอเค สวย โอ้โห มีจรวดกระดาษให้เรานะครับ ถ้าเราใช้จรวดกระดาษมันก็จะสามารถล่อ Siren Head ได้นะครับ โอเคมา let's go ไปกันเลย Find your parents in the field อืม หวังว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับ <laughs> โอ้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีโผล่มานะ ถ้าโผล่มาที่ผมวิ่งเลยนะ เอ่อ คือใน part ที่แล้วเนี่ยผมก็ยังเล่นไม่ผ่านเลยนะครับ แต่ผมก็ไปดูคลิปฝรั่งมานะครับ ซึ่งฝรั่งเขาก็บอกวิธีผ่านนะครับ ว่าให้ทำยังไงอะไรแบบนี้นะ เอ้ย โอ้โห โผล่มาข้างหน้าเลยเหรอ เปรตหัวลำโพง โอ้ my god อืม อย่ามาทางนี้นะ please โอเค <laughs> นั่งลงนะครับ อืม หวังว่าคงไม่เห็นนะ ไปแล้วจ้า let's go มาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย อือหือ แล้วดูทางหลอนเหลือเกิน ทางอย่างกับเขาวงกตเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าวิ่งตามมานี่ โอ้โห จบเลยนะ อืม เอ่อ ทางไหนดี โอ้ โอ้ มือผี โอ้ my god เฮ้ย ดีๆดิ โอ้ เจอผีอีกแล้วนะครับ โอ้โห ไอผีเปรตนี่ก็โอ้โห ดักอยู่ข้างหน้าเลย อืม เดี๋ยวผมจะตามหาเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ โอเค มันก็จะเป็นเครื่องอันนี้นะครับ โอเค อันแรก อืม ให้เราทำตรงนี้ให้ผ่านนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณสามเครื่องนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเครื่องนี้มันคือเครื่องอะไรนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมทำตามนี้นะครับ ทำการหมุนหรือว่ายังไงก็ได้นะครับ แล้วก็ให้มันเชื่อมกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะผ่านนะ และมันก็จะมีเหลืออีกประมาณสองเครื่องนะครับ มันก็คล้ายๆกับกุญแจในการผ่านด่านอะไรแบบนี้นะ ซึ่งเราก็จะต้องทำให้ครบสามด่านนะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิสามเครื่อง โอเค <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะเรียกไงดีนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราไปตามหาเครื่องต่อไปกันเลยนะครับ อ่า let's go อืม ทางตันหรือเปล่า โอเค ไม่ใช่นะครับ เอ่อ ดูเหมือนว่าจะมีแสงอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม ขวาร้ายซ้ายดี <laughs> ไม่เอาดีกว่า ไปละ ไปแล้วจ้า อย่าตามมาเด้อ อย่า อย่าโผล่มาเด้อ โอ้ย ไปแล้วเฮ้ย น่ากลัวขนาด โอ้ ทางตัน โอ้ยยังไงดีนี่ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอเค ไปแล้วนะครับ อืม มีอยู่ดีกว่า โอ้ มาทางตันนะครับ อ่า ไปทางนี้ดีกว่า อืม <gasps> โอ้โห โผล่มาแบบนี้เลยเหรอ โอ้ ไม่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  โอเค เอาจรวดไป เห็นไหมครับ ถ้าเรามีจรวดกระดาษมันก็จะล่อ Siren Head ได้นะครับ แล้วมันก็จะไม่สนใจเรานะ เราก็จะใช้เวลานี้ แล้วก็หนีไปนะครับ โอเค ใช้จังหวะนี้ให้คุ้ม เฮ้ย อย่ามาทางนี้นะนาย เรากลัวละ เอ่อ กลับมาทางเดิมหรือเปล่า โอ้โห กลับมาทางเดิมนะครับ หวังว่าคงไม่มีตัวอะไรนะครับ What do you เฮ้ย สวย เครื่องที่สอง เดี๋ยวเรามาทำเครื่องที่สองกันต่อเลยนะครับ H O ทู หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ H ทู O โอ้ ใช่เลยสวย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่สองนะครับ ต่อไปเราก็จะตามหาเครื่องที่สามกันต่อเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่สามนะครับ ให้คุณทำการกดแล้วก็ให้มันเข้าที่นะครับ แล้วเราก็จะผ่านนะ โอเคมา let's go เดี๋ยวเราจะตามหาทางออกกันนะครับ โอ้โห Siren Head Oh my god อย่ามาทางนี้นะ ไปแล้วบ่อยู่แล้ว ไปแล้วเด้อ โอ้ไปแล้วไปแล้ว อย่าตามมานะ ไปครับ เฮ้ย โอ้โห มือใครอีกแล้วเนี่ย โอ้โหตกใจหมดเลย โอเค เราต้องรีบไปที่ทางออกนะครับ อืม สังเกตตรงแสงไฟนะครับ มันก็จะเป็นทางออกนะ ผมคิดว่ารอบนี้เราน่าจะผ่านแล้วนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ อย่าโผล่มานะ อย่านะ ไม่ใช่ว่าโผล่มาข้างหลังนี่จบเลยนะครับ อืม โอเค <gasps> โอ้โห โผล่มาเต็มๆเลย อย่านะ โอเค เดี๋ยวเราต้องซ่อนตัวก่อนนะครับ อืม ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเห็นเรานะ อย่ามาหาเรานะนาย นายอย่ามาหาเรานะ ปล่อยเราไปเถอะ เราอยากออกจากไร่นรกนี่แล้ว ไปแล้วจ้า อย่าตามมานะ โอ้ยไปแล้ว ไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่แล้ว เฮ้ยทางออก let's go let's go วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เฮ้ยทำไมมันไกลแปลกๆเนี่ย เฮ้ย โอเค ใกล้แล้ว แสงไฟ แสงไฟแห่งความหวัง เฮ้ย ใกล้แล้ว ทางออก ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย อย่าตามมาเด้อ โอเค เฮ้ย ทางออก เฮ้ย let's go เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย โผล่มาตอนไหนอะ คือผมงงเลยนะครับ คือตอนแรกมัน มันไม่มีนะครับ เอาเฮ้ย เราโผล่มาที่ไหนเนี่ย Open your eyes อืม ลืมตาเหรอ ลืมตาของคุณ โอ้โห มีแต่อะไรไม่รู้นะครับ เต็มไปหมดนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.